เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ในสมัยโบราณ ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายเรื่อง เคล็ดลับที่เฮ็ดให้คนเกิดวันอังคาร ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ที่คนเกิดวันอังคารบ่เคยฮู้มาก่อน ถ้าคนเกิดวันอังคาร ได้ฟังคลิปนี้แล้ว ถือว่าโชคดี และไผก็ตามที่เกิดในวันอังคาร บ่ว่าจะเป็นหมู่ เพื่อน หรือแฟน จงแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เกิดในวันเหล่านั้น เพราะสิ่งที่คนเกิดวันอังคารจะได้รับ หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือ ท่านจะได้ล่วงฮู้ถึง เคล็ดลับในการเสริมบุญสร้างบารมีให้ตัวเอง ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐี สิ่งที่เคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ก่อนหน้านี้ บ่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน และทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ชีวิตที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ที่เคยติดๆขัดๆ เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็บ่ขึ้นบ่เกิน รับรองได้เลยว่า เมื่อเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ รับรองและการันตีได้เลยว่า ชีวิตจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าท่านใดที่เกิดในวันอังคาร ฟังคลิปนี้จบ ถือว่ามีบุญบารมีอันใหญ่หลวง เพราะดวงชะตาของตัวท่านเองนั้น กำลังจะหวิดพ้นจากความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวง ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เฮ็ดให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง คำทำนายดวงชะตา ตำราโบราณโหราศาสตร์ ฝากทุกท่านกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชค และเพื่อที่จะบ่พลาดคำทำนาย ดวงชะตาใหม่ๆ ทางช่องของพวกเฮา เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ในสมัยโบราณ ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายเอาไว้ว่า คนที่เกิดในวันอังคารนั้น บ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ชาติกำเนิด แม่นจุติมาจากแดนนรก เป็นคนที่มีกำลังมังชา ดวงแข็ง เป็นคนที่บ่ยอมแพ้อิหยังง่ายๆ จุดเด่นของคนที่เกิดในวันอังคารก็คือ เป็นคนที่มีความจริงใจ ใจถึง มักการแข่งขัน มักเอาชนะ คนที่เกิดในวันอังคารนั้น ตอนยังน้อย ชีวิตค่อนข้างจะยากจน ต้องได้ต่อสู้ และดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตนเอง และครอบครัว เหมือนเป็นกรรมสร้างสรรค์ที่เฮ็ดให้ต้องทุกข์ยากลำบาก มาแต่อายุยังน้อย แต่ก็เป็นความโชคดี ของคนที่เกิดในวันอังคาร เพราะเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันนี้มีวิชาต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยเยาว์วัยเช่นเดียวกัน จึงเฮ็ดให้ชีวิตในวัยกลางคนของคนที่เกิดในวันอังคาร จะร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะตัวของคนที่เกิดในวันอังคารนั้น เป็นคนที่ดุมั่นขยันเพียร มีความอดทนสูง และเป็นคนที่กัดบ่ยอมปล่อย จึงเฮ็ดให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง และสุขสบายในภายหลัง และลักษณะส่วนใหญ่ของคนที่เกิดในวันอังคารนั้น เป็นคนที่มีจิตใจสปอร์ต ใจใหญ่ ใจกว้าง จึงเฮ็ดให้เป็นที่ฮู้จักของปวงชนทั้งหลายทั้งปวง คนที่เกิดในวันอังคารนั้น เป็นคนที่มีบุญเก่าคอยช่วยเหลือ เฮ็ดให้ชีวิตต้องพบกับความเจริญรุ่งเรือง และผาสุก จะนำแห่งความโชคดีมาให้ชีวิต ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนั้น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำชู เฮ็ดให้ชีวิตประสบผลสำเร็จและร่ำรวย ชีวิตจะได้เป็นใหญ่เป็นโต เพราะคนที่เกิดในวันอังคารนั้น เป็นคนที่เอาจริงกับชีวิตในการทำงาน เป็นคนที่เอาจริง จึงเฮ็ดให้งานนั้นลุล่วงไปด้วยดี เฮ็ดให้ชีวิตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีหน้ามีตาในสังคม คนที่เกิดในวันอังคาร เป็นคนที่มีหัวฉลาด และหลักแหลม เป็นคนที่มีไหวพริบ เอาตัวรอดได้อยู่เสมอ คนที่เกิดในวันอังคารนั้น เป็นคนที่มีดวงมหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินทอง เพราะคนที่เกิดในวันอังคาร มีโอกาสสูง ที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิต หลายกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในวันอังคารนั้น เป็นคนที่มีหัวการค้ามาแต่อายุยังน้อย แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ขัดขวางชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคาร ที่เฮ็ดให้ชีวิตเคยติดๆขัดๆ เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกิน ทั้งๆที่คนเกิดวันอังคารนั้น มีโอกาสสูงที่จะประสบผลสำเร็จแต่อายุยังน้อย ดังนั้น ทางช่องมหารวย จึงได้นำเอาเคล็ดลับ ที่เฮ็ดให้คนเกิดวันอังคารนั้นร่ำรวยแต่อายุยังน้อยมาฝาก และนี่เองคือสี่เคล็ดลับ ที่เฮ็ดให้คนเกิดวันอังคารนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อย ที่คนเกิดวันอังคารบ่เคยฮู้ และบ่เคยคิดมาก่อน เมื่อได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับนี้แล้ว จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยอย่างเห็นทันตา และชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร ถ้าเฮ็ดได้ทั้งสี่ข้อนี้ จะเฮ็ดให้ชีวิตเฮ็ดหยังลงไป ก็จะมีแต่ความเจริญ ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในตระกูล ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เงินทองจะไหลมาเทมา แบบบ่เคยคิดเคยฝันมาก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เคล็ดลับข้อที่ 1 นั่นก็คือ ก่อนจะนอนให้ไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำ เคล็ดลับในข้อนี้ท่านอาจจะฮู้ตัว หรือบ่ฮู้ตัวก็ตาม อาจจะเคยเฮ็ดหรือบ่เคยเฮ็ดก็ตาม ถ้าไผได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับนี้แล้ว จะเฮ็ดให้ชีวิตโชคดีกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆ ขอย้ำอีกว่า จะเฮ็ดให้ชีวิตโชคดีกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆ เพราะเคล็ดลับในข้อนี้ นั่นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน สิ่งที่เฮ็ดให้คนคนหนึ่งโชคดี นั่นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ เพราะจะมีเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอำนวยโชควาสนาให้ เฮ็ดให้เกิดคำว่า ดวงดี หรือโชคดี มีวาสนา เคล็ดลับในข้อนี้ก็คือ จะเฮ็ดให้ชีวิตพลิกผันในชั่วข้ามคืน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง จะเฮ็ดให้ชีวิตพลิกผันจากหลังมือเป็นฝ่ามือ จะเฮ็ดให้ดวงชะตามีโอกาสสูงที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถึงว่าตัวท่านนั้นจะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่ 1 ก็เข้าหาอยู่ดี เฮ็ดให้ชีวิตได้นอนนับเงินแสนเงินล้านในชั่วข้ามคืน เฮ็ดให้ความทุกข์หายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เคล็ดลับในการสวดมนต์มีดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ สวดอิติปิโสสามจบ แผ่เมตตา แล้วนั่งสมาธิ หลังจากนั้นให้กล่าวคำว่า ข้าพเจ้าขอระนึกถึงบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยเฮ็ดมาแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ หากเทวดาตนใด หรือเทพเทวดาตนใด หรือพญานาคตนใด ดวงจิตวิญญาณตนใด ที่เคยเห็นข้าพเจ้าได้เฮ็ดคุณงามความดีแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ไปจนถึงอนาคตชาติ ให้น้อมนำเอาบุญนั้นและกุศลนั้นมาเป็นคารวะปัจจัยในชาตินี้ ในเวลานี้ และในเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ และกล่าวคำว่า สาธุ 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 เคล็ดลับข้อที่ 2 นั่นก็คือ การขอขมาจากพ่อและแม่ พระพุทธเจ้าเคยได้กล่าวไว้ว่า พ่อและแม่นั้น หรือบิดามารดา เปรียบเสมือนพระอรหันต์ เป็นผู้มีอุปการี และคอยเกื้อหนุนเฮา เฮ็ดให้เฮามีกรรมต่อกัน และกรรมนั่นเอง จึงเฮ็ดให้เฮาเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกัน และไผก็ตามที่มักเฮ็ดให้พ่อแม่ต้องเสียใจ และสะเทือนใจ เฮ็ดให้พ่อแม่ต้องฮ้องไห้ บ่ดูแลพ่อแม่ สร้างแต่ปัญหาแล้วให้พ่อแม่ตามแก้ไข ขโมยของพ่อแม่เป็นต้น ดังนั้น การขออโหสิกรรมบ่ว่าจะเป็นการล้างเท้าพ่อแม่ เพราะเป็นการแสดงความกตัญญูฮู้บุญคุณ บางคนเมื่อชีวิตติดๆขัดๆ ก็มักจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไกลบ้านไกลเฮือน แต่ลืมไปว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือ การขอขมาและขอพรจากพ่อแม่นั่นเอง การขอขมาและขอพร ขอโชคขอลาภจากพ่อแม่มีดังนี้ นำเอาเทียนห้าคู่ และพวงมาลัยหนึ่งพวง กราบเท้าพ่อแม่สามบาท แล้วกล่าวตามนี้ กายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยเฮ็ดมาแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ที่เคยเฮ็ดให้พ่อแม่ต้องเสียใจ กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยเฮ็ดผิดพลาด ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน ที่ได้เฮ็ดบ่ดีต่อพ่อและแม่ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี ขอให้พ่อแม่อโหสิกรรมให้ลูกด้วยเทอญ กราบเท้าพ่อแม่สามครั้ง เคล็ดลับข้อที่ 3 นั่นก็คือ การให้ทาน สิ่งที่เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไป กลายเป็นคนที่ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง และมีชื่อเสียงโด่งดัง นั่นก็คือการให้ทาน การให้ทานในที่นี้ หลายคนอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าการจะให้ทานได้นั้น ต้องเป็นคนที่ร่ำรวย แต่ในความเป็นจริงแล้ว การให้ทานในที่นี้ก็คือ การให้ความรู้ การช่วยเหลือคนอื่นที่ด้อยกว่าตนเอง การให้ชีวิตคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก อย่างเช่น การบริจาคเลือด หรือการให้สิ่งของต่างๆ บุญกุศลส่วนนี้จะเฮ็ดให้ชีวิตของท่านนั้นดีแบบก้าวกระโดด เฮ็ดให้ชีวิตโชคดี ในการหาเงินหาทองแบบเพิ่มทวี ท่านอาจจะฮู้ตัว หรือบ่ฮู้ตัวก็ตาม เพราะบุญที่ท่านเคยเฮ็ด และเคยช่วยเหลือคนอื่นนั้น เมื่อชีวิตท่านตกทุกข์ได้ยาก คนอื่นก็จะช่วยชีวิตท่านเช่นเดียวกัน เคล็ดลับข้อที่ 4 นั่นก็คือ การฮักษาศีลห้า บุญเก่า เทวดาจะส่งเสริมชีวิตให้กับคนที่ฮักษาศีลห้า จะพบพ้อแต่ความเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็จะมีแต่ความโชคดีเข้ามาหา เฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวย ทรัพย์สินและเงินทอง และมีเทพเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกป้องรักษาคุ้มครอง เฮ็ดให้ชีวิตคลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง การรักษาศีลห้า บางคนอาจจะเฮ็ดได้ทั้งห้าข้อ แต่บางคนอาจจะเฮ็ดบ่ได้ แต่เคล็ดลับก็คือ ในทุกๆวันศีล ให้รักษาศีลห้าให้ครบ เพราะในทุกๆวันศีลนั้น จะมีเทพเทวดาทั้งห้าองค์ ลงมากวดเบิ่งโลกมนุษย์ คนที่รักษาศีล และศีลทั้งห้าข้อมีดังนี้ ข้อที่ 1 เว้นจากการฆ่า ข้อที่ 2 เว้นจากการขโมยเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ข้อที่ 3 เว้นจากการประพฤติผิดในกาม การนอกใจคู่ฮักหรือคู่ครอง ข้อที่ 4 เว้นจากการเว้าตั๋วหลอกลวง ข้อที่ 5 เว้นจากการกินสิ่งของที่เฮ็ดให้มึนเมา ไผที่ฟังจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ แล้วชีวิตท่านจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน